สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้เราจะมาดูวิธีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างโปรแกรมเก่าและโปรแกรมใหม่นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูโปรแกรมเก่าก่อนนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม โปรแกรมนะครับ หรืออีกโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรมบัญชีแยกประเภทนะครับ เรามาดูที่ property นะครับ เขาจะดึงมาจาก IP ที่บนอยู่บน Cloud นะครับ ก็คือดึงเหมือนกับว่าดึงจาก IP เดียวกันกับที่อยู่บน WebSite นะครับ หรือที่อยู่บน Browser นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือเราใช้โปรแกรมเดิมนะครับ แล้วก็เข้าหัวข้อ ไอ สอง ก่อนนะครับ หมายถึงว่าโปรแกรมเดิมและโปรแกรมใหม่เนี่ยข้อมูลจะเชื่อมโยงกันเองอัตโนมัตินะครับ กรณีที่ลูกค้าเคยชินกับโปรแกรมใหม่ไอ้โปรแกรมเดิมก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน หรือพนักงานเข้ามาใหม่จะให้ไปใช้โปรแกรมใหม่ก็ได้นะครับ โดยที่ข้อมูลก็จะมาเชื่อมโยงโปรแกรมเดิม ที่เป็นเป็นโปรแกรมรถแดงเหมือนเดิมนะครับ นี่ผมจะผมจะทดลองว่าใส่เลขเคลมนะครับ แล้วก็ใส่เลขรับแจ้งดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ใส่ในโปรแกรมเดิมก่อนครับ ซึ่งเราก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ เราก็กดบันทึกก่อนนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูที่โปรแกรมบนเว็บเพจนะครับ อาจจะเข้าที่ Firefox หรือเข้าที่ Chrome ก็ได้นะครับ ก็ใส่ IP เข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ iBody นะครับ หรือว่าชื่อของลูกค้าที่สนใจใช้งานใช้บริการนะครับ แล้วก็ Password ที่เราให้ไปหรือที่เคยใช้นะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาดูในหัวข้อ ไอ สอง นะครับว่าข้อมูลจะเชื่อมโยงกันโดยอัตโนมัติหรือไม่นะครับ สังเกตไหมครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลจะเชื่อมโยงกันเองอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ จะเข้ามาในนี้เองนะครับ ก็คือเราก็สามารถใช้งานได้หลากหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก iPad iPhone หรือว่าไปอยู่ข้างนอก หรือจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ ขอให้เรารู้ IP แล้วก็รู้ User Password ก็สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ เมื่อเราแก้ไขโปรแกรมตรงนี้นะครับ แล้วก็บันทึก หรือแก้ไขตรงนี้ลบออกก็ได้นะครับ ตรงนี้ลบออกนะครับ แล้วก็ใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะครับ ให้ดูความแตกต่างนะครับเห็นไหมครับ ผมเปลี่ยนคำว่าโปรแกรมใหม่ ระบบก็จะเปลี่ยนโปรแกรมใหม่ให้เองอัตโนมัตินะครับ ก็เป็นงานเชื่อมโยงนะครับสำหรับการใช้งานก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Firefox Chrome แล้วก็ Edge นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tablet iPad iPhone นะครับ อันนี้คือตัวอย่างเข้าใช้งานของแต่ละรูปแบบของแต่ละ แต่ละแพลตฟอร์มของ Browser นะครับ ก็เพียงเรารู้ IP ก็พอครับ ก็กับรู้รหัสในการเข้าใช้งานในส่วนนี้ก็จะสามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ อันนี้ผมอาจจะเข้าไปที่ Chrome ก็ได้ครับอลองดูเมื่อกี้เข้าไปที่ Edge ตอนนี้เข้าที่ Chrome ดู ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ แล้วก็เข้าที่ Edge ก็ได้ครับ อาจจะเป็น Safari หรือเป็นอะไรก็ได้ครับ สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ อันนี้คือความสะดวกสบายของระบบโปรแกรมใหม่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงข้อมูล สามารถดึงข้อมูลจากประกันภัยได้ที่ใช้บนเว็บไซต์นะครับ แต่ต้องมาดึงแล้วก็ถ่ายถ่ายเปลี่ยนถ่ายโดยใช้โปรแกรม Excel นะครับ ก็สามารถดึงรายละเอียดพวกราคาพวกรายการซ่อมเข้าไปได้อัตโนมัตินะครับสำหรับหัวข้อนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ